ก็ต้องดูว่ามันเบรก แนวต้านหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดู ว่าถ้ามันเบรกแนวต้านแล้วบางทียิ่งเบรกยิ่งซื้อยิ่งเบรกยิ่งซื้อ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างฮะว่า อย่างเงี้ยเบรกปุ๊บถ้าซื้อไม่ทันเนี่ยด้านนี้เราอาจจะไม่ซื้อเพราะมองไปทางซ้ายแล้ว มันมีแต่ด้านขาที่เคยลง แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เบรกขึ้นปุ๊บตรงเนี้ยแล้วซื้อไม่ทันมันอยู่ตรงเนี้ย เราอาจจะตัดสินใจซื้อก็ได้เพราะว่ามองไปด้านซ้ายแล้ว มันไอตัว x เก่ามันอยู่ห่าง อย่างเงี้ยฮะหรือเบรกตรงนี้ปุ๊บอาจจะ ขึ้นไปแล้วซื้อไม่ทันขึ้นไปสูงแล้วอาจจะซื้อตามเพราะว่าไอ้ขอบด้านซ้ายเนี่ยมันอยู่ห่าง แต่ต้องดูเทรนด์ประกอบเพราะว่าเทรนด์ตรงนี้ถ้าเราตีจาก low ตัว O เนี่ยตีเส้นเอียง45องศาเนี่ยมันสะท้อนถึงเทรนด์ขึ้น ยังไงถ้ามีสัญญาณ Double Top Breakout ยังไงซื้อแล้วมันก็ค่อนข้างปลอดภัยกว่า คือตลาดเริ่มขึ้นไงฮะยังไงเล่นด้านซื้อก็ปลอดภัย นะ
อันที่มันซื้อแล้วมันขึ้นมานิดนึงนี่ เราก็ต้องรีบขายออกใช่ไหม
ไม่ครับไม่คือถ้าอันที่ซื้อแล้วมันถอย ซื้อแล้วถอยอย่างเงี้ย
บอกไอ้ตรงที่มันขึ้นมานิดเดียวแล้วก็ เลิก
ครับคือซื้อแล้วถอยซื้อถอยอย่างเงี้ยก็คือว่าเราต้องถ้าเอาตามหลักการเลยนะฮะถ้าเราซื้อไม้แรกเนี่ยแล้วมันถอยอย่างเงี้ย หลักการจริงๆก็คือว่าเราจะถือจนกระทั่งไม่มี new low เช่นสมมตินะฮะ ซื้อตรงนี้ปุ๊บพลาดใช่ไหมฮะ มันถอยลงมาเลยถูกไหมฮะเป็น O ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ต้องไปดูว่า ตรง pattern ตรงนี้ที่เกิด breakout double top ตรงนี้นะฮะ low เดิมมันอยู่ตรงไหน low เดิมมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าตรงนี้ คอลัมน์ที่มันหล่นลงมาเนี่ยเกิด double sell signal ด้านล่างขึ้นมาเนี่ยคือมี O อีก O หนึ่งเงี้ยเราจะขาย cut loss ฮะ แต่เผอิญมันไม่เกิด sell signal ฮะ sell signal เดี๋ยวเรียนด้านล่างอันนี้ คืออันเนี้ย O เก่า ไม่เกิด new low ใหม่ เรายังทนถือฝั่ง long ที่เรายังถือค้างไว้ นะฮะ เพราะไม่เกิด sell signal อย่างนี้ฮะ นึกออกใช่ไหมฮะหรืออย่างตรงนี้ ถามว่าซื้อไปแล้วปุ๊บมี double top buy ซื้อไปตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ ขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏว่าตรงนี้ถอยถอยถอยลงมา หลุด low เก่าตรงเนี้ยอย่างเงี้ยปุ๊บเราจะขาย cut loss ฮะ
โลที่อยู่ใกล้ที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับดูที่ low ที่อยู่ low ที่ถูกคล่อมด้วย แนวต้านที่เราเบรกขึ้นไปอ่ะ แต่มันก็ คือมันต้องใช้วิจารณญาณประกอบไงฮะ เดี๋ยวมันจะมีเรียนอย่างอื่นประกอบไม่ใช่ดูอย่างนี้อย่างเดียวเดี๋ยวค่อยๆเรียนจากภาพจะเห็นชัด นะครับแต่ให้รู้ concept ก่อนว่ามีสัญญาณซื้อ แล้วถ้าผิดมันวกกลับก็จะมีว่าถ้าเกิด new low ก็จะ cut ทิ้ง เอารู้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยผสมความรู้ทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ นะฮะ อันนี้เป็น triple top breakout นะฮะยังไม่ใช่สัญญาณขายนะยังเป็นสัญญาณซื้ออยู่ไอสัญญาณขายอยู่หน้าถัดไปนะฮะเอาสัญญาณ triple top breakout ก่อนนะฮะ triple top breakout เนี่ยก็คือ มี 3x อย่างนี้ครับ แล้วเบรกขึ้นไปอย่างเงี้ยเรียกว่า triple top breakout หรือมี 3x ตรงนี้แล้วเบรกขึ้นไป มี 3x แล้วเบรกขึ้นไปอย่างนี้ นะครับ โดยทั่วไป triple top breakout อ่ะ เวลาขึ้นมักจะขึ้นแรงกว่า double top breakout เพราะมันมีการยื้อกันระหว่างคนซื้อคนขาย หลายครั้ง พอมันทะลุได้เนี่ย triple top จะทะลุแรงกว่าโดยส่วนใหญ่ นะครับ นะฮะโอเค ส่วนด้านตรงข้ามสัญญาณขาย หรือ short sell นะฮะเช่นยืมหุ้นมา short sell หรือจะซื้อ put warrant นะครับเป็นด้านที่เรียกว่าเป็นด้าน short sell นะฮะ ก็มีสัญญาณขายครับก็คือ เรียกว่า double bottom breakdown นะฮะ ก็คือดูว่า low to low พอมี new low ปุ๊บก็เป็นสัญญาณขายครับ เป็นสัญญาณขาย นะฮะ อันนี้ low to low ปุ๊บเป็นสัญญาณขายครับแต่พอขายปุ๊บมันขึ้นฮะ แต่มันขึ้นไม่เหนือ x เก่าตรงนี้ถูกไหมครับ แสดงว่าขา short ตรงนี้เรายังถือไว้อยู่ คือถ้าเราเล่น short อะเล่น short แต่มัน reverse กลับไป x ไม่ทะลุ high เก่าก็ยังคง short ไว้ นะฮะ อันนี้สัญญาณ short เกิดตรงนี้ มี new low short อย่างนี้ short short ถ้าอันนี้ short ไปใช่ไหมครับแล้วถัดไปมันขึ้นใช่ไหมฮะ ขึ้นทะลุ ไอตัว high เก่าอย่างเงี้ยเราจะปิดฐานะไปอย่างเงี้ยเราขาดทุนละ นะครับอันนี้เป็น concept แบบง่ายก่อน เดี๋ยวจะผสมกับ trend line หลักแล้วจะเห็นภาพชัดขึ้น นะครับ ส่วน triple bottom breakdown เนี่ย ก็คือมี low 3 low แล้วทะลุ new low นะครับ มี low 3 low ทะลุ new low อย่างนี้ นะครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม
<coughs> พอดีเห็นในบล็อกอะครับ มีตัวเลขบ้าง
ครับ
มีภาษาอังกฤษบ้างอะครับคืออะไรอะครับ
ครับ คือ ตัวเลข น่าจะเป็นวันที่นะครับว่าไอเหตุที่เกิดในวันที่เท่าไหร่ คือมันจะมีวิธี mark ได้หลายแบบ ว่าอาจจะ mark วันที่เข้าไปเพื่อทำให้เราไม่งงหรืออาจจะ mark ตัวราคาของหุ้นเข้าไปก็ได้แล้วแต่สไตล์ แต่ถ้าเป็นการวิเคราะห์ pure ๆเลยไม่ต้องมีตัวเลขครับเป็น X กับ O ได้เลย นะฮะแต่นี้ mark ไว้เพื่อให้เห็น นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น DW ของ Maybank กิมเอ็งเป็นผู้ออกนะครับ ชุดนี้ ก็จะเป็นชุดที่ครบอายุ 23 ธันวา นะครับ ก็จะมีหุ้นอ้างอิงหลายตัวด้วยกันนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็น อีก 8 ตัวที่ใกล้หมดอายุแล้ว จะครบอายุสิ้นเดือนกรกฎาก็ยังเหลืออายุอีกแค่เดือนครึ่ง ซึ่งถ้าอายุมันสั้นมากอย่างนี้ต้องระวังฮะต้องระวัง นะฮะเพราะอายุมันอาจจะสั้นเกินไป ท่านก็ต้องดูว่าถ้าท่านเทรดสั้นมาก เนี่ย แล้ว warrant มันก็อายุสั้นด้วยเนี่ย นะฮะก็ต้องระวังนะฮะเพราะถ้าตัวไหนเป็นตัว out of the money มากๆอย่างเงี้ยแล้วมันใกล้ครบอายุอย่างเงี้ยความเสี่ยงมันก็จะสูง นะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ แต่ตัวด้านบนเนี่ยเป็นตัวใหม่ ซึ่งจะครบอายุตั้ง 23 ธันวานะครับ อันนี้ก็จะ มี time frame ที่ยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่เราก็เทรดเป็นจังหวะอยู่ดี คือเราก็ไม่ได้เล่นกะถือยาวอยู่แล้ว เรากะเทรดเป็นรอบๆนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มวิเคราะห์แต่ละตัวกันนะครับ สมมุติว่าเราคิดว่าจะลงทุนใน InTouch 42CB เนี่ย เราต้องวิเคราะห์กราฟหุ้นแม่ก่อน ก็คือกราฟ InTouch ในหน้านี้จะวิเคราะห์ candlestick chart ก่อน ส่วนในหน้าถัดไปจะค่อยมาเป็น point figure นะครับ ในหน้านี้นะครับ เอาวิเคราะห์ candlestick chart ก่อนนะครับ ท่านจะเห็นว่า เราตี trend line ได้จากจุด low to low ตีเส้นล่างได้ แล้วตี channel ด้านบนขึ้นไปให้ขนานกับด้านล่าง โอเค channel มันมีแอบทะลุบ้างไม่เป็นไร แต่ขอให้มันผ่านได้หลายจุด นะครับ พอมันหลุดตรงนี้แหละ เป็นสิ่งที่เตือน ว่าให้ระวัง ซึ่งการที่เราตีตรงนี้เรารู้ก่อนตั้งนานแล้วถูกไหมครับ หรือตอนที่มันทะลุอันนี้ขึ้นไปเนี่ย ถ้าเราเล่นซื้อตามเพราะมันเบรกใช่ไหมฮะ แต่พอมันร่วงกลับลงใหม่ให้เราขาย อันนี้ก็เป็นข้อควรระวัง เห็นไหมฮะ งั้นที่ต่างว่าถ้าเราสมมุติเราซื้อ call warrant ที่อิงกับหุ้น InTouch ได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตรงนี้เนี่ย พอมันเบรกขึ้นไปเราก็ถือต่อ เรายิ่งสบายใจถูกไหมฮะ หรือพอเบรกตรงนี้ซื้อเพิ่ม นะแต่พอหลุดตรงนี้ปุ๊บให้ขายบางส่วนก่อน แล้วหลุดตรงนี้ปุ๊บขายหมดเลย อย่างเงี้ยฮะคือวิธีเทรด นะฮะ อันนี้คือวิธีเทรด DW ที่อิงกับหุ้น InTouch คือเล่นเป็นรอบไง แต่ถ้าบอกว่าซื้อ InTouch เป็นประเภทแนว VI ก็ซื้อแล้วก็ถือไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ แต่ VI ก็จะแคร์อยู่นิดนึงตรงที่ว่า อย่าหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ซึ่ง average 5เนี่ยคือ 73.34 หลุดไหมครับ วันนี้นี่คือภาพตอนเช้า วันนี้ InTouch ก็ ปิดที่ 79.5 ก็ ยังไม่เดือดร้อนสำหรับ VI ที่ถือหุ้น InTouch ก็ถือต่อไป ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นคนที่เทรด DW เนี่ย DW มีอายุจำกัด เราจะเทรดรอบสั้น ดังนั้นการจับจังหวะเนี่ยจะสำคัญมาก นะครับ โอเคไหมครับ หรือถ้าเราเทรด DW เนี่ยด้วยการมองหุ้นแม่เนี่ย ถ้าใช้เส้นค่าเฉลี่ย อันอื่นที่มันเกาะได้ค่อนข้างดี แล้วมันไม่เคยหลุดมาเนี่ยนะครับ ตัวเส้นสีฟ้าเนี่ย ก็คือ 34 ช่วง นะฮะจะเห็นว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยตรงนี้รับอยู่ ตรงนี้หลุดนิดหน่อย คือหลุดตรงนี้หลุด นะฮะ ตรงนี้รับอยู่ อาจจะมองเส้น 34 ช่วงก็ได้ อันนี้เป็นกราฟ day นะฮะ ดังนั้นเส้นสีฟ้านี่คือเส้น 34 วัน มองว่าหลุดตรงนี้จากที่แต่ก่อนมันเคยรับอยู่โดยทั่วไปเนี่ย ถ้าหลุด 34 วันเนี่ย ก็อาจจะขายออกไปบางส่วนด้วยก็ได้ อันนี้เป็นเทคนิคการเล่น นะครับ โอเคไหมครับ งั้นจากตรงนี้รู้ว่าหลุดเทรนด์จากด้านบน หลุดเทรนด์ด้านล่างต้องทยอยขาย แต่หลุดด้านล่างนี่ขายหมด ถูกไหมหรือหลุดเส้นค่าเฉลี่ยบางอันที่สำคัญที่เคยดูย้อนหลังไปแล้วมันสำคัญเนี่ย หลุดเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญแล้วก็ขายออกไปบางส่วน แล้วอยู่นิ่งๆนะฮะ โอเค Stochastic ล่าสุดลงมาค่อนข้างต่ำมากนะครับ ยังอยู่ใน oversold แต่ว่าตอนบ่ายหุ้นมันเด้งแล้วนี่ อาจจะขยับหัวขึ้นมานิดนึงนะฮะ RSI ก็ลงมา oversold MACD เนี่ยเพิ่งมาติดลบฮะ ซึ่ง VI บางคนอาจจะใช้เกณฑ์ว่า ถ้า MACD ที่เป็น day เริ่มหักลงมาติดลบเนี่ย บางทีต่อให้เป็น VI จริงๆเขาก็ขายนะครับ นะฮะ นะฮะ ซึ่งตอน MACD ติดลบเนี่ย มันค่อนข้างสอดคล้องกับจังหวะที่อะไรฮะ จังหวะที่หลุด trend line พอดี เนี่ยมันดีตรงนี้ ตรงที่ว่าเรารู้ว่าหลุดตรงนี้ได้ก่อนล่วงหน้าจาก 2 จุดตรงนี้ รู้มานานแล้ว ถูกไหมฮะ บวกประกอบกับ MACD มาติดลบด้วย เหตุการณ์อะไรที่สอดคล้องกันมากกว่าหนึ่งอย่างเนี่ยจะมีนัยยะ นะครับ นะฮะ ส่วน directional indicator นะครับ DI บวกแสดงถึงโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น DI ลบแสดงโมเมนตัมฝั่งขาลง ADX บอกความแข็งแกร่งของแนวโน้มล่าสุด ซึ่งจะเห็นว่า DI ลบมีค่าตั้ง 39 มันเยอะกว่าค่าของ DI บวก แสดงว่าแรงลงชนะแรงขึ้น แล้ว ADX 25 ด้วย คือ ADX เนี่ยเกณฑ์วัดอยู่ที่ 25 ถ้า ADX เกิน 25 แสดงว่าเป็นแนวโน้มที่แข็งแกร่ง ดังนั้น InTouch ล่าสุดเนี่ยในแง่ของ directional indicator เนี่ยคือเป็นการลงที่แข็งแกร่งมากครับ นะฮะดังนั้นถ้ายิ่งเทรด DW เนี่ยควรต้อง cut ออกไปคือขายออกไป นะครับ โอเค แล้วถ้าจะเข้าไปซื้อใหม่ทำไงฮะ มันไม่มีสัญญาณซื้อ หรือถ้าอยากจะซื้อแต่ต้องรับได้ก่อนว่าความเสี่ยงสูงนะ ถ้าจะเล่นแบบความเสี่ยงสูงนะ คือถ้า InTouch ลงมาแตะเส้น200วันเสี่ยงซื้อไปเลย อันนี้เป็นแนวคิดอันหนึ่งแต่ว่าเสี่ยงมากนะ เพราะมันอาจจะหลุดก็ได้เราไม่รู้แต่ถ้าลงมาปุ๊บ เส้นค่าเฉลี่ย200ช่วงคือ73ประมาณ 73.5 เสี่ยงซื้อ อย่างเงี้ยก็เป็นวิธีหนึ่งที่เล่นได้แต่ว่า indicator ยังไม่บอกสัญญาณซื้อเลย อันนี้คือเล่นใช้เส้นค่าเฉลี่ยเป็นตัวเล่น เพราะว่าเวลาเพื่อนๆเราเนี่ยหรือญาติของเราเนี่ย เวลาที่เขาไม่ค่อยได้ซื้อหุ้นเลยเนี่ยคือเขาซื้อไม่ทันตอนมันขึ้นเนี่ย พอมาวันไหนก็ตามที่เขาโทรมาบอกเราว่าอยากซื้อเนี่ย นะฮะจะเป็นวันที่มันลงมาเยอะมากแล้วจนเขารู้สึกว่ามันน่าซื้อ มันคือลงมาเส้น200วันฮะความรู้สึกเดียวกันแปลกมาก นะฮะคือเรารู้ได้จากกราฟแต่เขาอาศัยความรู้สึก เป็นแปลกมากนะฮะจะมีคนมาถามหลายคนเลยว่าซื้อดีไหมตัวนี้ดีไหมลงมาลึกมากเลยแล้วมันจะลงมา200วัน นะครับเส้น200วัน ประมาณนั้น
ถ้ามันไม่มี200
นะครับ ถ้าไม่มีเส้น200วัน
ทะลุลงมา
ทะลุลงมา
300หรือว่า
ไม่ครับถ้าทะลุเส้น200วันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะถือว่ามีการปรับทิศอย่างแน่นอนแล้วฮะใหญ่หลวง คือเส้น200วันเนี่ยเราจะมองว่าเหมือนกับการเทรดรอบ1ปี ถ้าเราใช้เกณฑ์เส้น200วันเป็นตัววัดเนี่ยว่าสินทรัพย์ไหนยืนเหนือเส้น200วันได้จะถือว่ายังเป็นเทรนขึ้นอยู่ แต่ถ้าเส้นไหนหลุดเส้น200วันลงมาปุ๊บเนี่ยจะถือว่ากลับทิศขนาดใหญ่แล้วก็ได้ฮะ ส่วนเส้น300วันเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้ ครับ
แล้วไอ้กลับที่นี่มันหมายความว่า
อ่ะ
เราก็เห็นแล้วมันลง
อ๋ออย่างนี้ครับ หุ้นเนี่ยจะมี3ทิศทางคือมีเทรนขึ้น เทรนลงแล้วก็ trend sideway นะครับ เราเห็นชัดๆว่า InTouch ขึ้นมา แล้วก็ sideway แล้วก็ถ้าหลุด200วันเนี่ยเราจะถือว่าลง
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้เรียกว่าลง
ถ้าอย่างนี้ถ้าใช้เกณฑ์เส้น200วันยังไม่ถือว่าลง ยังถือว่าแค่ถอยในช่วงขาขึ้นใหญ่ นะครับ
อ๋อนี่ก็แสดงว่ามันไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ทราบตอนนี้เรายังไม่ทราบ ถูกไหม
หลุดเส้น200วันก็คือหมายถึงมันจะไม่ขึ้น
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่างนี้ครับโอเคอันนี้เป็นวิธีวิเคราะห์ basic เทคนิคแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวอาจจะมาเรียนตอนหลังห้องนะฮะเพราะผมเกรงว่าเวลาจะยังไม่พอนะฮะเอาใหม่ตอบคำถามก่อนนะครับ เส้น200วันเนี่ยเหมือนเป็นขอบวัดฮะ ขอบวัดเทรนใหญ่ว่า ขึ้นแล้วถ้าหลุดลงมาก็น่าจะลง แต่มันก็มีโอกาสที่ว่าหลุดเส้น200วันแป๊บเดียวแล้วขึ้นกลับไปใหม่ ได้เหมือนกัน อย่างตอนน้ำท่วมฮะ SET Index หลุดเส้น200วันลงมาเป็น100จุดเลย ตอนนั้นน่ะเราจะถือว่ายังเป็นเทรนขาลงอยู่ จนกระทั่ง เซ็ตทะลุขึ้นเกินเส้น200วันใหม่เราก็ค่อยกลับมาใหม่ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้น แล้วหลังจากนั้นเซ็ตก็ไม่เคย หลุด200วันมาเลย จนกระทั่งมาหลุดเมื่อวาน <laughs> แล้ววันนี้ มันก็ไม่หลุดแล้ว มันตีกลับ เส้น200วันอยู่ประมาณ 1,440 โดยประมาณ อ๋อขอโทษ 1,000 เส้น200วันอยู่ประมาณ 1,340 ครับ เดี๋ยวนี้จะพูดหลักร้อยมันผิดไงเพราะว่า <laughs> มันแค่อาทิตย์เดียวมันเปลี่ยนเป็นหลักร้อยครับ นะครับ งั้นถ้าเราใช้เกณฑ์คร่าวๆอะว่าเส้น200วันตัวแบ่งเขต ระหว่างเทรนขึ้นกับเทรนลงเนี่ย ก็ได้ นะครับ ทีนี้มาดู point figure ครับ point figure เนี่ยดูว่า คือจากจุดตรงนี้ฮะ low ข้อดีคือเราสามารถตีเส้นเอียง45องศาได้ทันทีครับ ได้ทันทีตั้งแต่ตรงนี้เลย ล่วงหน้าด้วย ความจริงมีจุดหลาย low ใช่ไหมครับ มีหลาย low มีตรงนี้มีตรงนี้ตรงนี้ในทางปฏิบัติเนี่ยเราจะตี45องศาอย่างนี้ยาวๆนะตียาวๆตียาวๆตียาวๆแต่เพิ่นผมไม่อยากตีเยอะเดี๋ยวท่านจะงง เพราะว่า หลังจากที่ InTouch มันขึ้นอย่างเงี้ยไปแล้วอะ เส้นที่ work คือเส้นนี้ฮะ คือมันคือแนวรับที่ล่างอันล่างสุด ถ้าเราตีเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้มันจะอยู่ด้านบนถูกไหมฮะ เราก็ตีเราเลือกขอเลือกโชว์อันล่างสุด คือเป็นแนวที่ว่า เรารู้สึกว่าถ้ามันหลุดเส้นสีแดงเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ปลอดภัย งั้นถ้าเราค่อนข้างเล่นเทรนรอบใหญ่แล้วเราซื้อหุ้นได้ในช่วงก่อนมันขึ้นเนี่ย มันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ามันหลุดตรงนี้แถวแถว85 บาทเราจะขายทิ้งฮะ หรือว่าท่านบอกว่า ท่านจะเล่น ช่วงให้มันสั้นหน่อย ถ้าเรายึดเส้นนี้เป็นหลัก สมมติว่ามันเป็นเส้นตรงนะครับ ถ้าหลุดแถวนี้ท่านก็จะคัดแล้ว ประมาณอย่างเงี้ยฮะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้อันไหนเป็น guideline
มันต้องเป็น45 องศาเสมอใช่ไหม
ถูกครับใช่เส้นจะต้องเป็น45องศาเสมอ นะครับเส้นจะต้องเป็น45องศาเสมอ นะฮะ เราขอเลือกใช้เส้นนี้ ทีนี้ครับประเด็นก็คือ พอมันหลุดเส้นที่แบ่งเขตเนี่ย หลุดอันนี้ลงมาเนี่ย มุมมองเราเปลี่ยนทิศแล้ว ว่าเราจะยังไม่ขอเล่นฝั่ง call ในช่วงเวลาแถวนี้แล้ว ยุติการเล่น call เพราะคุณแม่มันหลุดเทรนหลัก ถูกไหมฮะ เราต้องรอจนกว่า มันจะขึ้นใหม่ฮะ ถึงค่อยซื้อ call warrant ตาม นะฮะ คือฝั่งตรงแถวด้านล่างเนี่ยจะเล่น put เป็นสำคัญ นะฮะ ทีนี้ตอนมันหลุดมาตรงนี้ความจริงควรขาย call warrant ของ InTouch ทิ้งจนหมดพอร์ตไปแล้ว แล้วถามว่าจะเล่น put ตอนไหน ถ้ามองภาพเนี่ยท่านยังจำ double bottom sell ได้ไหมฮะ มี low เดิมตรงนี้ใช่ไหมฮะพอทะลุ low เดิมตรงนี้ขึ้นอีกหนึ่งกล่องตรงนี้ เป็น double bottom sell signal ถูกไหมฮะ ให้ท่านซื้อ put ของ InTouch แล้วกำไรก็จะเกิดเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ แต่แน่นอนละมัน rebound วิธีดูอีกคืออย่างนี้ฮะ คือถ้าเป็นลักษณะแท่งยาวๆอย่างเงี้ยเรียกว่า pole คือมันยาวนะฮะ มันจะมีเทคนิคการ stop loss ก็คือว่า ถ้าคอลัมน์ถัดไปมันขึ้นมาเกินครึ่งหนึ่งเนี่ย เกณฑ์คร่าวๆนะฮะ แท่งถัดไปเกินมาเกินครึ่งหนึ่งเนี่ย เราจะ stop loss คือมันเริ่มลงไม่จริงแล้วมัน reverse แต่ถ้ามองหยาบๆเนี่ย